ก็หลังจากที่เก็บตัวเงียบอยู่ในถ้ำกองทัพบกมาเป็นเวลานานนะคะในห้วงของสถานการณ์โควิดนะคะไม่พบสื่อไม่ออกสื่อไม่ให้สัมภาษณ์ในประเด็นทางการเมืองเลยนะคะแต่ว่าในกรณีของนาราและ Lazada นะคะก็ทำให้บิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกต้องออกมาคำรามค่ะ โดยมีคำสั่งนะให้หน่วยทหารทั่วประเทศในส่วนของกองทัพบกนะคะงดสั่งสินค้าจากแพลตฟอร์มของ Lazada นะคะแต่ว่าในส่วนของกำลังพลเนี่ยไม่ได้ห้ามแต่หากว่าถ้าใครยังสั่งสินค้าจาก Lazada อยู่เนี่ยนะคะเวลารถ Lazada มาส่งเนี่ยนะคะให้นะคะกำลังพลที่สั่งของเนี่ยไปรับสินค้าที่หน้าหน่วยหรือนอกหน่วยนะคะเพราะจะไม่อนุญาตให้รถขนส่งของ Lazada ไม่ว่าจะเป็นรถสี่ล้อหรือรถมอเตอร์ไซค์นะคะเข้าในพื้นที่เขตทหารหรือหน่วยทหารหรือบ้านพักนะคะเริ่มตั้งแต่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะซึ่งเป็นวันที่บิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์เนี่ยสั่งการในที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกนะคะซึ่งจะประชุมกันทุกเช้านะคะของวันจันทร์นะคะโดยผบ.ทบ.เนี่ยจะร่วมประชุมเองในทุกเช้าของวันจันทร์นะคะแล้วก็สั่งการเรื่องนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มีรายงานมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่า ในห่วงตั้งแต่มีเรื่อง นารากับเรื่องของคลิปที่ขอออกในโฆษณาของ Lazada เนี่ยนะคะก็มีรายงานข่าวว่าบิ๊กบี้นะคะก็ไม่ค่อยสบายใจกับเรื่องนี้พอสมควรนะคะเพราะว่า บิ๊กบี้เนี่ยก็เป็นคนที่มีจุดยืนชัดเจนนะคะในเรื่องของความจงรักภักดีนะคะแต่ว่าห่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะบิ๊กบี้เนี่ยได้ลดบทบาท low profile ตัวเองนะคะก็ไม่ได้มีการทวิตหรือแสดงออกใน Twitter ส่วนตัวของพลเอกณรงค์พันธ์นะคะซึ่งไม่มีความเคลื่อนไหวมาเป็นเวลากว่าเดือนแล้วนะคะตั้งแต่มีเรื่องความวุ่นวายในททบห้าเรื่องการเสนอข่าวของ สงครามรัสเซียและยูเครนนะคะจนทำให้มีการเปลี่ยนผอ.ช่องห้าซึ่งเป็นเพื่อนรักของบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์เนี่ยไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพลเอกณรงค์พันธ์ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ Twitter เลยนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยพลเอกณรงค์พันธ์เนี่ยจะใช้ Twitter ในการรีทวีตหรือแชร์นะคะข้อความที่ตนเองเห็นด้วยหรือสนับสนุนนะคะแต่ว่าก็ไม่มีความเคลื่อนไหวในส่วนนี้นะคะดังนั้นนะคะบิ๊กบี้ก็จึงมาสั่งการในที่ประชุมนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองนะคะซึ่งเป็นรองโฆษกกองทัพบกนะคะก็ออกแถลงนะคะว่า เหตุผลนะคะที่ผบ.ทบ.ได้มีนโยบายห้ามทุกห้ามหน่วยทหารในสังกัดของกองทัพบกและกิจการใดๆของกองทัพบกใช้บริการสั่งสินค้าจากแพลตฟอร์ม Lazada นะคะรวมทั้งไม่อนุญาตให้ รถขนส่งนะคะของแพลตฟอร์ม Lazada เนี่ยเข้ามาในพื้นที่ของหน่วยทหารและพื้นที่ในส่วนที่เป็นของกองทัพบกนะคะดูแลนะคะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการแสดงออกถึงเจตนารมณ์ในการปกป้องสถาบันและใช้มาตรการทางสังคมต่อองค์กรที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและสร้างความแตกแยกในสังคมไทยนะคะอันนี้นะคะก็เป็นการแถลงของรองโฆษกกองทัพบกนะคะซึ่งทางรองโฆษกกองทัพบกระบุว่านะคะการที่แพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์ของ Lazada ได้มีการนำเสนอโฆษณาด้านการตลาดที่มีคอนเทนต์ในลักษณะก้าวล่วงสถาบันและบ่อนทำลายกระทบต่อความรู้สึกของคนไทยอย่างร้ายแรงนะคะดังนั้นกองทัพบกจึงต้องมีการแสดงออกเพื่อเป็นการปกป้องสถาบันและถือเป็นมาตรการทางสังคมอีกด้านหนึ่งค่ะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สร้างความฮือฮาพอสมควรนะคะเพราะว่าปกติแล้วนะคะบิ๊กบี้ผบทบคนนี้นะคะจะไม่ค่อยมี action ในประเด็นที่คาบเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเท่าไหร่นะคะแต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยพลเอกณรงค์พันธ์ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องประเด็นทางการเมืองแต่เป็นเรื่องของการปกป้องสถาบันนะคะเนื่องจากว่าบิ๊กบี้เนี่ยนะคะไม่ใช่เป็นแค่ผบทบไม่ได้เป็นแค่ผบทบคอแดงเท่านั้นนะคะแต่ยังเป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เก้าศูนย์สี่หรือผบชกทมรอเก้าศูนย์สี่ด้วยนะคะซึ่ง บิ๊กบี้เนี่ยนะคะเป็นนายทหารนะคะที่มีจุดยืนชัดเจนมาตลอดนะคะในการประกาศตนว่าเป็นทหารของพระราชานะคะแล้วก็ยึดมอตโต้ที่ว่าพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินนะคะแล้วก็แสดงออกถึงความเป็นนายทหารที่มีความจงรักภักดีอย่างชัดเจนมาตลอดเวลานะคะที่ผ่านมาพลเอกณรงค์พันธ์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีการแสดงออกถึงการสนับสนุนรัฐบาลสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เท่าใดนักนะคะจนมีการถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีระยะห่างกับนายกพลเอกประยุทธ์นะคะมีระยะห่างทางการเมืองจนเกิดกระแสข่าวลือว่าในการโยกย้ายเดือนกันยายนนี้เนี่ยจะถูกเปลี่ยนจะถูกโยกย้ายนะคะจะถูกเด้งไปเป็นปลัดกลาโหมบ้างเด้งไปเป็นผบ.ทหารสูงสุดเพื่อเปิดทางให้บิ๊กต่อพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกน้องรักสายทหารเสือของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะขึ้นมาเป็นผบทบเร็วขึ้นนะเพราะว่าบิ๊กบี้เนี่ยกว่าจะเกษียณก็คือตุลาสองห้าหกหกนะคะแต่ว่าหากรอจนกว่าบิ๊กบี้เกษียณเนี่ยนะคะทางพลเอกเจริญชัยเนี่ยก็จะได้เป็นแค่ปีเดียวนะคะแล้วอย่าลืมว่าในห้วงที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะกำลังเป็นช่วงปลายรัฐบาลแล้วนะคะถ้าพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องการที่จะกลับมาเป็น นายกในสมัยที่สามเนี่ยก็จะต้องวางกลไกต่างๆไว้นะคะเพื่อที่จะทำให้มั่นใจว่าตนเองจะได้กลับมานะคะนี่ก็เลยถูกมองว่าเอ๊ะจะมีการเปลี่ยนตัวผบ.ทบ.หรือเปล่าแต่ว่าห่วงที่ผ่านมาเนี่ยพลเอกณรงค์พันธ์ก็นิ่งนะคะเป็นคนที่ไม่แสดงออกใดๆทั้งสิ้นไม่ว่ากระแสข่าวจะเป็นอย่างไรแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการปกป้องสถาบันเนี่ยนะคะบิ๊กบี้ไม่เคยนิ่งค่ะในห่วงที่ผ่านมานะคะตั้งแต่มีเรื่องความเคลื่อนไหวของกลุ่มม็อบต่างๆนะคะที่มีการหมิ่นเหม่สถาบันนะคะมีการไปชุมนุมตามเขตพระราชฐานต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่าบิ๊กบี้เนี่ยสั่งการให้ทหารนอกเครื่องแบบที่อาจจะถูกเรียกว่ามินเนี่ยนมั่งถูกเรียกว่าเป็นอ่าเรียกได้ว่าอะไรเป็นนอกเครื่องแบบเนี่ยนะคะไปช่วยอยู่หลังแนวตำรวจนะคะในการเสริมกำลังตำรวจเนี่ยในการดูแลนะคะไม่ให้ฝ่ายผู้ชุมนุมเนี่ยสามารถบุกเข้าถึงเขตพระราชฐานหรือว่าหน่วยทหารที่เป็นเขตพระราชฐานได้นะคะซึ่งเราก็จะเคยเห็นนะคะอ่ามินเนี่ยนนะคะใส่เสื้อเหลืองแล้วก็ ใส่ครึ่งท่อนนะคะต่อมาก็มีการเปลี่ยนเป็นใส่หมวก กันกระแทกนะคะคล้ายๆหมวกวิศวะแล้วก็แต่งตัวแบบเป็นชุดไพรเวทนะคะแล้วก็ไปอยู่หลังแนวตำรวจฮะก็คือไม่ได้ต้องการปะทะในฐานะของทหารเพราะว่าเรื่องของการชุมนุมเรื่องของทางการเมืองเนี่ยทหารเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงนะคะในการดูแลนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานไปช่วยตำรวจนะคะตำรวจก็จะเป็นผู้รับผิดชอบหลักนะคะแต่ว่ามาในกรณีนี้นะคะเรื่องของการปกป้องสถาบันนะคะที่ผ่านมามีเรื่องของการรณรงค์ให้ ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะพลเอกณรงค์พันธ์ก็ออกมาสนับสนุนมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะด้วยการแชร์นะคะหรือว่ารีทวีตนะคะข้อความที่มีผู้ แชร์ในการสนับสนุนมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะออกมาเป็นระยะระยะนะคะนั่นคือการแสดงออกอย่างหนึ่งนะคะถึงการปกป้องสถาบันของพลเอกณรงค์พันธ์นะคะ แต่ว่ามาครั้งนี้นะคะมีเรื่องของกรณีของอานาราแล้วก็ Lazada นี่นะคะก็เลยทำให้พลเอกณรงค์พันธ์เนี่ยนะคะออกจึงต้องมีการแสดงออกอย่างชัดเจนนะคะด้วยการสั่งการนะคะแม้ว่าคำสั่งนี้เนี่ยจะถูกอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะโอ้เรียกได้ว่าวิพากษ์วิจารณ์ประชดประชันเหน็บแนมนะคะอะไรกันก็ตามนะคะก็แต่ว่าทางกองทัพบกเนี่ยก็ยังยืนยันนะคะที่จะมีคำสั่งในการแบน Lazada แล้วก็แน่นอนนะคะก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะการไปห้าม การไม่ให้กำลังพลสั่งจาก Lazada แล้วก็ไม่ให้ของมาส่งเนี่ยนะคะก็ถึงเน้นนะคะว่าตรงนี้เนี่ยผบ.ทบ.ไม่ได้สั่งห้ามกำลังพลไม่ ให้ซื้อของผ่าน Lazada นะคะซื้อได้แต่ของเวลามาส่งเนี่ยคือก็ไม่ให้มาส่งไม่ให้รถ Lazada เนี่ยมาส่งในเขตทหารนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันก็อาจจะเป็นโดยปริยายไปเลยว่าแหมผบ.ทบ.มีนโยบายอย่างนี้เนี่ยถ้ากำลังพลหรือครอบครัวในส่วนของกองทัพบกเนี่ยยังไปสั่งของผ่าน Lazada อยู่เนี่ยก็อ่ะมันก็เหมือนไกลๆนะว่ามันก็มันก็ต้องเป็นไปโดยอัตโนมัตินะคะว่ากำลังพลก็คงจะไม่มีใครกล้าสั่งผ่าน Lazada นะอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนใหญ่แต่ส่วนน้อยก็ต้องรอดูกันต่อไปนะแต่ว่าอ่ะอันนี้นะก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่นานๆครั้งนะคะผบ.ทบ.นะคะหรือว่าบิ๊กบี้เนี่ยจะมีการแสดงบทบาทในลักษณะนี้นะแต่ต้องบอกว่าสำหรับพลเอกณรงค์พันธ์เนี่ยนะคะโอเค เป็นผบ.ทบ.ที่ก็เรียกได้ว่าเป็นฐานอาชีพนะถ้าในเรื่องของการทำหน้าที่ในส่วนของกองทัพบกการปกป้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรดูแลรักษาเอกราชอธิปไตยช่วยเหลือประชาชนงานในหน้าที่ของกองทัพบกการสนับสนุนในฐานะกลไกของรัฐบาลเนี่ยบิ๊กบี้ก็จะปฏิบัติเช่นผบ.ทบ.คนอื่นๆที่ผ่านมานะคะแต่ว่าถ้าในกรณีว่าการออกมาแสดงการปกป้องพลเอกประยุทธ์หรือให้สัมภาษณ์ในเชิงปกป้องพลเอกประยุทธ์หรือโจมตีคนอื่นแทนรัฐบาลเนี่ยนะคะบิ๊กบี้จะไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะด้วยบุคลิกของบิ๊กบี้เองก็เป็นคนเงียบๆที่ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วด้วยนะคะแล้วก็นะคะก็จะแสดงออกชัดเจนนะคะในเรื่องของการปกป้องสถาบันและการแสดงออกถึงความจงรักภักดีค่ะ
เมื่อครั้งที่ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกแรกๆนะคะพลเอกณรงค์พันธ์นะคะได้แถลงในตอนหนึ่งนะคะว่าในหัวผมเนี่ยมีอยู่สี่อย่างคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนนะคะซึ่งผมจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาความมั่นคงนะคะทำทุกอย่างนะคะก็คือเพื่อรักษาสี่อย่างที่อยู่ในหัวของผบ.ทบ.นะคะพลเอกณรงค์พันธ์นี่แหละนะคะแล้วเมื่อมีเกิดเหตุของกรณีโฆษณา Lazada เกิดขึ้นเนี่ยพลเอกณรงค์พันธ์เนี่ยได้พูดในที่ประชุมนะคะทบ.เนี่ยนะคะก็เป็นการแสดงความรู้สึกนะคะโดยระบุว่านโยบายกองทัพคือการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ดังนั้นค่ายทหารต้องแสดงออกว่าเรายึดมั่นตรงนี้เราไม่ได้จำกัดสิทธิ์ในการซื้อขายของกำลังพลแต่เราต้องแสดงจุดยืนว่าประชาธิปไตยมีได้แต่ต้องไม่ลามปามไม่ล้อเลียนและไม่ทำให้ผู้อื่นที่จงรักภักดีต้องขุ่นข้องหมองใจในเมื่อเขาไม่ตระหนักถึงคนที่จงรักภักดีดังนั้นในฐานะที่เราเป็นสถาบันที่ต้องปกป้องสถาบันหลักของชาติก็ต้องแสดงออกว่าการกระทำทุกอย่างย่อมต้องมีผลตอบแทนและเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความหลากหลายเราไม่ได้ปิดกั้นสิทธิใดๆของใคร เราเพียงแค่เรียกร้องสิทธิของคนที่จงรักภักดีต่อสถาบันให้อยู่คู่ชาติไทยเท่านั้นเองนะฮะนี่คือคำพูดของพลเอกณรงค์พันธ์ในที่ประชุมนะคะเมื่อ เก้า พฤษภาคมนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นที่มาของคำสั่งการนะคะแล้วก็มีเรียกได้ว่าวิทยุด่วนเป็นจดหมายนะคะไปยังหน่วยต่างๆเลยนะคะโดยมีข้อความนะคะเตือนให้ผู้บังคับหน่วยเนี่ยได้เข้มงวดนะคะในเรื่องของการควบคุมไม่ให้รถขนส่งสินค้าของ Lazada เนี่ยนะคะเข้าไปส่งในพื้นที่ทหารในเขตทหารหรือในเขตที่ทหารรับผิดชอบนะคะแม้ว่านะคะจะมีการติติงว่าในทางปฏิบัติเนี่ยนะคะเอ่อ Lazada เนี่ยเขาไม่ค่อยได้ใช้เอ่อรถขนส่งที่มีโลโก้ Lazada นะคะแม้ว่าเขาจะมีเหมือนรถปิกอัพก็จริงนะคะแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ส่งของก็จริงนะแต่ว่าก็มีการใช้บริการของขนส่ง บริษัทต่างๆยี่ห้อต่างๆด้วยนะคะก็มีการมองว่าเอ๊ะแล้วจะควบคุมอะไรอย่างไรนะคะซึ่งประเด็นนี้เชื่อว่ากองทัพบกเนี่ยคงไม่ได้ไปถึงขั้นว่าจะต้องไปตรวจละเอียดยิบห้าม Lazada เข้าเขตทหารเป๊ะๆนะคะแต่เป็นการแสดงออกเพื่อให้เห็นนะคะเพื่อเป็นการแสดงจุดยืนเรื่องของความจงรักภักดีนะคะแล้วก็เป็นการใช้มาตรการทางสังคมมากกว่านะคะอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะคะก็เป็นเรื่องจุดยืนของกองทัพนะที่เมื่อกองทัพบกออกมาแล้วเนี่ยนะคะกองทัพกองทัพเรือและกองทัพอากาศเนี่ยก็มีการแสดงจุดยืนตามมาด้วยค่ะก็ในส่วนของกองทัพอากาศเนี่ยนะคะก็จะมาแบบนุ่มนวลนะคะก็คือเอ่อให้กำลังพลกองทัพอากาศเนี่ยใช้วิจารณญาณนะคะใช้การพิจารณาไตร่ตรองนะคะว่าเมื่อมีการโฆษณาแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มนี้หรือไม่นะคะอ่าในส่วนแต่ว่าในส่วนของกองทัพเรือเนี่ยนะคะก็จะเป็นการเน้นไปที่การต่อต้านการทำโฆษณาโดยนำเรื่องของความ บกพร่องทางร่างกายนะคะหรือว่าล้อเลียนเนี่ยมาใช้ในการโฆษณานะคะเป็นการต่อต้านในลักษณะนั้นค่ะอ่านะคะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดยืนภาพรวมของกองทัพนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของกองทัพบกเนี่ยนะคะต้องเคยมีกรณีกับคุณนารามาแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อตอนที่มีการตรวจเลือกทหารหรือเกณฑ์ทหารเนี่ยนะคะตอนนั้นเป็นข่าวคงจำกันได้ว่านาราเนี่ยนะคะบอกว่าโดนทหารให้ถอดเสื้อเปลี่ยนเสื้อ เพราะว่าเสื้อยืดที่ใส่ไปวันนั้นเนี่ยมันมีเป็นเสื้อการ์ตูนรูปพลเอกประยุทธ์นะคะหรือว่าลุงตู่นะคะแต่ว่าเมื่อข่าวออกมาเนี่ยทางพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกก็ออกแถลงชี้แจงตอบโต้ว่าไม่ได้มีการสั่งให้เปลี่ยนเสื้อแต่ว่าคุณนาราเนี่ยไปเปลี่ยนเองนะคะเหมือนกับว่าอาจจะทำให้เป็นประเด็นหรือเปล่านะอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตของทางกองทัพบกในห้วงนั้นนะคะก็เรียกได้ว่าเคยมีกรณีกันมาก่อนนะคะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นภาพรวมนะคะทางกองทัพบกไม่ได้พุ่งเป้าไปที่นาราแต่ว่าพุ่งเป้าไปที่ในฐานะที่ Lazada เนี่ยก็เป็นองค์กรนะคะเป็นบริษัทใหญ่เลยนะคะเขาเรียกว่าเป็นบริษัทข้ามชาติเนี่ยใหญ่เลยนะเพราะฉะนั้นก็เป็นเหมือนการกดดันแล้วก็เป็นการแสดงออกแล้วก็ใช้มาตรการทางสังคมในการแสดงจุดยืนในการปกป้องสถาบันค่ะ